อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เจกูจะมาสอนหน่วย การคมนาคมนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน เราต้องทำยังไงก่อนคะ อ่านดูอาก่อนใช่ไหมคะ อ่า ให้เด็กๆยกมือขึ้นค่ะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิชเราะห์ลีซัดรี วะยัสซิรลีอัมรี วะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานี ยัฟกะฮูกอลี ร็อบบิซิดนีอิลมันนาฟิอัน วะรซุกนีฟะฮมัน อามีน ค่ะ ก่อนที่เราจะมาเรียนนะคะ เราต้องมาออกกำลังกายก่อนนะคะ ไปเลยค่ะ
การเดินทางไปที่ต่างๆ ต้องใช้ยานพาหนะพาไป ทางบก รถยนต์รถไฟลอยฟ้ารถไฟใต้ดิน ทางน้ำเราใช้เรือพาไป เรือล่อง เร็วไวในแม่น้ำลำคลอง ทางอากาศเราไปเครื่องบิน รวดเร็วทันใจและปลอดภัย ทุกเส้นทางคือการคมนาคม การเดินทางไปที่ต่างๆ ต้องใช้ยานพาหนะพาไป ทางบก รถยนต์รถไฟลอยฟ้ารถไฟใต้ดิน ทางน้ำเราใช้เรือพาไป เรือล่อง เร็วไวในแม่น้ำลำคลอง ทางอากาศเราไปเครื่องบิน รวดเร็วทันใจและปลอดภัย ทุกเส้นทางคือการคมนาคม
วันนี้นะคะ เจกุติจะมาสอนหน่วยการคมนาคม เด็กๆรู้จักการคมนาคมไหมคะ อ่าการคมนาคมก็คือการเดินทางชนิดต่างๆนะคะ การเดินทางมีสามประเภทนะคะหนึ่งก็คือทางบก ทางน้ำแล้วก็ทางอากาศนะคะ ทางบกมีอะไรบ้างคะ ก็จะมีหลายอย่างด้วยกันนะคะ อย่างเช่น รถยนต์นะคะ เด็กๆรู้จักไหมคะ รถยนต์ รู้จักไหมคะอ่ารถยนต์มีกี่ล้อคะอ่าสี่ล้อนะคะอ่าเวลาเด็กๆจะไปไหน ไกลๆนะคะ ก็จะขึ้นรถยนต์นะคะ ไปกับรถยนต์นะคะอ่าต่อไปมอเตอร์ไซค์ เด็กๆมีมอเตอร์ไซค์ไหมคะ อ่ามอเตอร์ไซค์มีกี่ล้อคะลูก อ่าสองล้อนะคะ เวลามามีจะพาเราไปตลาดนัด ไปไหนมาไหนนะคะมาใกล้ๆแถวบ้านนะคะ เราก็จะขึ้นมอเตอร์ไซค์นะคะลูกอ่าต่อไป รถไฟ นะคะ รถไฟเด็กๆเคยขึ้นไหมคะรถไฟ เคยขึ้นไหมคะลูก มีล้อไหมคะ อ่า รถไฟไม่มีล้อนะคะ ยาวไหมคะลูก ยาวเลยนะคะอ่าเสียงมีเสียงเป็นเป็นยังไงคะลูก เคยได้ยินไหมคะลูก อ่าก็จะมีเสียงปูนปูนอ่า ต่อไปนะคะอ่าทางน้ำนะคะลูกทางน้ำมีอะไรคะ อ่ารอเรือเด็กๆเคยขึ้นไหมคะเรือ เคยขึ้นนะคะอ่าต่อไปทางอากาศทางอากาศมีอะไรบ้าง อ่ามีเครื่องบินเด็กๆเคยขึ้นไหมคะเครื่องบิน อ่าเวลาเครื่องบินบินนะคะก็จะสูงเหมือนก้อนเมฆเลยนะคะลูก บินอ่าต่อไปเฮลิคอปเตอร์เด็กๆเคยเห็นไหมคะ เฮลิคอปเตอร์ เหมือนเครื่องบินไหมคะอ่าเครื่องบินจะมีปีกนะคะลูกอ่าส่วนเฮลิคอปเตอร์จะมีใบ อ่าใบพัดนะคะต่อไปจรวด เด็กๆเคยขึ้นไหมคะจรวดอ่าไม่เคยนะคะเคยเห็นไหมคะ อ่าเคยนะคะ เหมือนเหมือนเครื่องบินไหมคะจรวด เหมือนไหมคะ อ่าไม่เหมือนนะคะจรวดเขาจะบินไปนอกโลกนะคะไปสำรวจโลกของเรานะคะ สุดท้ายนะคะจิกูก็มี ดูอา ก่อนที่เราจะขึ้นยานพาหนะนะคะทุกครั้งนะคะเวลาเราขึ้นยานพาหนะเราต้องอ่านดูอาก่อนใช่ไหมคะ อ่า ดูอานะคะฟังให้ดีนะคะแล้วก็ กลับไปท่องด้วยนะคะลูก บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมซุบฮา นัลลซีซัคคอรลานะฮาซาวะมากุนนาละฮูมุกลินีนวะอินนาอิลาร็อบบินาลามุนกอลิบูนเด็กๆอย่าลืมนะคะท่องด้วยนะคะสุดท้ายนะคะ เจกุจิก็จะมาสรุปนะคะการคมนาคมมีทั้งหมดสามประเภทนะคะหนึ่งทางน้ำ สองทางบก สามแล้วก็ทาง อากาศนะคะค่ะวันนี้เจกูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์บ๊ายบายค่ะ